สวัสดีครับวันนี้ จะมารีวิว รถไถนะครับ รถไถตามนะครับ เราจะตั้งแต่หัวไป ด้านหลังนะครับ อ่านี่เลยเป็น เป็นไฟนะครับ พัดลมมันไม่ปั่นไฟครับก็ใส่ไว้เฉย เป็นเครื่อง ET เก้าห้า อัพ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ สปริงกวนาซิ่งของ อูเทพมงคลครับ เรือนใหม่ ท่อปลายปืนไม่หัก นะครับ เป็นยางผ้าใบครับ เจ็ดห้าศูนย์ กระทะใหม่ วินก็ ห้าจุดหก นะครับรอบเร็วลูกเตะใหญ่ ตัวเลขเป็นสองระบบครับแต่ไม่ได้ใส่ครับ อันนี้เบรกแยก นะครับ คันเร่งก็ไม่แข็งมากครับ เนี่ยครับ เร่งมานี้ก็ไปแล้วไม่ต้องเร่งสุดนะครับ เราไปดูที่คันโยกกันนะครับ ตัวนี้อะไรเป็นเกียร์นะครับ นี่ตัวคันโยกตัวดึงสายพานนะครับ อันนี้เบรกนะครับเบรกแยก นี่นะครับ ตัวนี้คันเร่ง คันเร่งไว้ดึงนะครับ ก็อัพอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน น่าจะพออยู่นะครับเพราะว่า เป็นทั้งชุดลูกสูบ พานปลอก ชาร์ป แล้วก็มีลูกปืนด้วยนะครับ ก็ไอเรือนนี้ครับ ของผมมันหายครับ นี่ครับแล้วก็แป๊บอะไรเนี่ยให้ดูครับ อะไรนะไอ้ก๊อกน้ำ นี่ของผมได้เปลี่ยนใหม่ แล้วก็สายพานพัดลมครับ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับรถ เมื่อกี้ไปบ้านดูมานะครับ เพิ่งกลับ ยังไม่หายร้อนเลยนะครับจะดูห้องน้ำ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ครับ มีครับแต่ว่าน้ำไม่ได้เป็นสีสนิมนะครับ ครับ ก็ ค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันนะครับ คันนี้ นี่สามวันนะครับเติมน้ำมันได้เต็มสายอ่ะเหลือแค่นี้สามวันนะครับ ขับเล่น วันละสิบโลนะครับสามวันละสามสิบโล ลด ไม่ลดมากครับถ้าเราไม่เร่งเครื่องแรงนะครับ วันแรกก็ขับ ปาไปแล้วสิบโล วันที่สองก็ แถวบ้านครับ วันที่สามก็ เกือบเกือบสิบโล ไม่ไกลมากครับแต่ประหยัดน้ำมันอยู่ครับถ้าเราไม่เร่งแรง ว่า ผมขับมันไม่ค่อยจะมีควันครับ ถ้าตอนไหนขับแล้วควันมันเยอะเปลืองน้ำมันตอนนั้นนะครับ เพราะอันเป็นรอบเร็วด้วยออกตัวแต่ละที กินน้ำมันในช่วงออกตัวเลยครับ เปลืองน้ำมันเครื่องครับไม่มีรอบช้าใส่ มีรอบเร็วครับ นะครับ สปริงผมเคยใช้ของธนกิจนะครับ กับหัวฉีดโอม นี่ผมเปลี่ยนเป็น สปริงเบลแล้วนะครับ เป็นหัวฉีดเดิม ทีนี้ก็จะใส่ ลูกปั๊มซิ่งเนี่ยครับ รอเงินกันนะ สองหลวมมาแล้วนะครับสองนี่ ท่อซื้อมา ถึงปีแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่ ออกเหลืองแล้วนะครับ น่าจะ ถึงปีแล้วนะท่อเนี้ย ปีหนึ่งพอดีอะ ท่อเนี้ย นี่ครับท่อมาจากร้าน จิมท่อซิ่งนะครับ ซื้อมาครับ ยังไม่มีอะไรมากครับก็ หกร้อยบาทครับไม่มีหักไม่มีอะไรนะครับ มันไปคว่ำมาแล้วนะครับก็ยังไม่หักนะครับ สปริงก็ทนดีครับ ยังไม่ยืดนะ กองผมก็เปลี่ยนใหม่ครับเอาของเพื่อนมาใส่ ไอ้ผมทำสีแรกๆมานะมัน พังนะครับชับมันละลายกันเลย อัพร้อยยี่สิบเลยควันมันลงอ่างหมดแล้วครับมันรวมเป็นควันลงอ่างผมก็เลย ได้อัพ ตอนแรกเป็น ET เก้าห้านะครับ เพิ่งล้างรถนะครับล้างรถแล้วก็ไปบ้านดูครับกลับมาก็ นอนไปชั่วโมงหนึ่งครับตื่นมาเลยอยากจะถ่ายคลิปฮะ มีอะไรอยาก ให้ถ่ายอีกก็ เมนมาครับ